สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็นั่งเล่นอยู่กับพี่เชฟนะครับ ตอนนี้ฮะ
ครับผมผมได้ยินเสียงเด็กแว้นมาคุณออกไปดูหน่อยดิ
เสียงดัง
ฮัลโหล เออเด็กแว้นไปไปดูหน่อยดิ ใครมากวนชาวบ้านวังเยี่ยมน่ะ เขาไม่ให้กวนนะ
เออ
อ่าไปดูดิไปดูดิ
เสียงรถเกียร์ดังมากเลยนะ ปังปังปังรถอะไรไม่รู้
เออไปไปดูไปดูยังไงยังไงก็นั่นจับดูแล้ว
เอ้า พูดพูดพูดโอ้ รถเสียบอย เอาละครับพี่น้อง เสียบอย
แน่นอนเลยเด็กแว้นที่ไหนอะ
ฮะ
เด็กแว้นที่ไหนมานะ
จักจำเราว่าได้ เสียบอย โอ้
ใช่เหรอ
ยนะ
โอ้ยอย่างกับซุปเปอร์แมนเลย
เออ
จำยศจำยศแม่ห่อแม่ข่อยห่อเขาให้พร้อมมื้อนี้
โอ้ย
เอาน้ำพร้อม
เขาเก่าให้ผม
แน่นอนให้
ปิ้งหมูปิ้งหมูก็ข้าวเหนียวห่อเขาเอาน้ำพร้อม
โอ้ย
เอาให้เขาให้ไปไสล่ะ
จะไปหาถ่ายรูปแหล้วมื้อนี้ถ้าบ่ได้ตามก็เจ็ดคลิปจะเข้าบ้านแล้ววะ
บ้า
โอ้
โอ้
ย
ย
หมูมันเงียบคู่มือนี่เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรครับ
บ่
หมูมันเงียบมื้อนี้นะข่อยก็เลยไปหาถ่ายคลิปเมียว่า ถ้าบ่ได้เขาเจ็ดแปดคลิปเจ้าจะมาได้อว่ามื้อนี้
ปาดโถ
ข่อยไปหาถ่ายคลิปบัดถ่ายเบิดบัดนี้อาชีพใหม่ข่อยแล้ว
สิไป
เออไปหาถ่ายคลิปเพื่อว่าถ้าบ่ได้เจ็ดแปดคลิปจะเข้าเฮือนเพิ่นว่า
โอ
คลิปนึง้ต้องมีพี่น้องติดตามให้เบิ่งในคลิปอย่างน้อยๆก็คลิปละห้าร้อยคนซะแล้วว่าอืมแล้วไข่ข่อยถ่ายไป
เออเออเอา
อ๋อ
เออไปหา
เออเอาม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 าพี่ไป
ไปหาถ่ายบ่งที่มันมีสาระได้เมียข่อยว่าอย่าไปหาไปหาเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ถ่ายเด้อเมียข่อยว่าเมียข่อยสิให้
โอ้ เออ โอ้ รถข่อยว่าอยู่ เสียงปังปังเสียงรถไฟก็ดังทน
อืม
โอ้รถซิ่งเสียบอยนี่เอง
นั่นบ่ได้ขี่โดนล่ะอย่างมันสิหัว
เอาเรียกเมื่อกี้
ย่านเครื่องมันนอกก็เรียกมาขี่ในจังน้อย
บ่
เออ
เอาเชฟตัวไหนก็แล้วแต่
ครับ
เชฟก็อยากลองครับบางคนนะ
ไม่หรอกโอ้ยผมคุบหนูแล้วยายผมเพชรไปเท่าไหร่
โอ้ ทุบหนูเลย บอกว่าต้องสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วจังขี่ได้อันนี้ถ้าคนบ่เคยขี่มันมันสิคันละงาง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 กันนะ
เออ โอ้ยผมก็ความฟ้าลมไปแล้วลดราคาหลายแสนเนาะ
เออมันสิล่มอย่าเราบ่เคยขี่หั่นนะ
อ่า
บ่
แต่ว่าถ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วขี่ได้อันนี้มันอย่าคนบ่เคยขี่มันสิคัดละงางละงางเด้
แม่นอยู่
เออ
เออ เบิ้ลมันต้องได้ล้อมันมันก็มันจะพุ่งไปเลย
อืม
อ่ะเอาสันมานั่งมาบอกมากันเนี่ยกำลังสัมผัสเชฟยันอยู่
แต่ ถ้า
บอก
เออ
ถ้าผมถ้าผมขี่มันก็ไม่ได้พุ่งไปตั้งหนาแล้วมันคุบชนตั้งเลย
<laughs> โอ้ง่ายผู้ใดนี่
อยากเขาบอกว่าบ้านยูทูบเบอร์ว่าซั่น
บอก
บ้านพยาบาลบ่แม่นบ่
บ้านพยาบาล
บ้านคุณยายคุณยายอันนี้
เอ้าคนเป็นพยาบาลบ่
บอนบ้านพยาบาลทั้งพุ่น
เหรอ
โอ้
พยาบาลคุณยายอันนี้
โอ้มีไวไฟพร้อมอยู่นี่
เออมีไวไฟ
โอ
อื้ ม
นี่มีโต๊ะลง ไวไฟ
เดี๋ยวลงไปไป
โอ้นี่โต๊ะใหม่บ่นี่นะ
เออก็โต๊ะใหม่แล้วนี่
โต๊ะยูทูบเบอร์เอามาบ่หรือเจ้าของบ้านเพิ่นเอามาให้
เอ่อยูทูบเบอร์เอามา
เอามาเอง
เจ้าของเพิ่นนี่แหละเอามาเอง
โอ
เพิ่นก็เอามาให้ให้พี่น้องนำไปนั่งลง
้
ไวไฟ
เออ
จัดระเบียบให้เรียบร้อยเลย
อืม
อืม
นี่แหละ ก็เลยพากันลงนี่แหละฮะ เชฟยันก็มาลง Wi-Fi ที่นี่ครับ
บ่มีหมู่อยู่เฮือนก็ได้
บ่
เออก็เลยมาหาเลาะซะ
เออ
เออ
มาหาเฮ็ดคลิปข่อยก็ถ่ายนำทางมาแหละถ่ายโคกถ่าย
เนอะ
เออ
ปลามาแหละ
อืม
อืม
นี่แล้ว
จะติดกล้องมาในรถพร้อมบ่
บ่มันมีกล้อง GoPro อยู่ผมก็พาได้วีใส่มี GoPro มีครบเบิดเด้แต่ว่าญาติตัดต่อใส่บ่เป็นก็เลยไปซื้อโทรศัพท์เห็นบ่
นะ อ๋อ
โอ
GoPro ผมมีครบเบิด
้
เจ้าคือปึกเธอจะเป็นเสียไหม
แม่นแต่ว่าซื้อแล้ว
<laughs> เสียปึก เดี๋ยวเปลี่ยนนะจากเสียบอยเป็นเสียปึก
นั่นล่ะหาโดดอยู่
โอ้ย
โอ้
มุมสูงเด้
โดนบ่ อืม
เดี๋ยวกำลังศึกษาอยู่เดี๋ยวนี้เขาว่าประมาณสามหมื่นกว่าบาท
อืม มันบ่ อืมเขาเอาหนังกระติกยิงของเจ้าเด้อเจ้าหา
แม่นางกระติกยิง
<laughs> มาอีกแล้วเครื่องเครื่องบินน้อย
ยิงกัน
เพื่อป่านนิดหน่อยนักศึกษาเดินหาทายเฮ็ดรายงานบ่นั่นไปเฮ็ดรายงานบ่นี่มันว่าง
เอ อ ว่ากันไปนะครับเนาะ เสี่ยบอยนะครับ คิดว่าเสี่ยบอยไม่ธรรมดาครับ เขาปึกครับท่านผู้ชม
อืม
ใส่ GoPro แล้วก็ต้องมีการตัดต่อด้วย
ต้องมีการตัดต่อมันถึงสิคักแต่ว่ามันมันคักได้อาศัยนี่
อืม อืม
ภาพมันโอ้ย เขาบอกอยู่หุ่นมันดูดเสียงอะไรไงอ่ะมันดูดมันเสียงมันใส่ปิ้งเลยอ่ะ
อืม
ใส่กับใส่หลอกแต่ว่าอัดคลิปไว้ที่เจอยังพอเดี๋ยวเอาลงอยู่แต่ว่าไปถามร้านโทรศัพท์เขาว่าใส่โทรศัพท์ได้
อืม อืม
มันพ่วงกันได้ มันมีอันเชื่อมต่อกันอยู่
แม่มันมันมีอันแอปของ GoPro อยู่
อืม
อืม
บ่มันต้องใช้แอปบ่
แม่แม่มันมีโหลดแอป GoPro อยู่แอป GoPro ใช่แหละรหัสเจ้า
เออนะ
โอ้
ว่าให้ผมถือกล้องเนาะ
เออค่อยกันนาฮะจุโลโอ้เจ้าก็ว่าคือกันเอ้าเอาเป็นเขาให้ไปเลยจะขอเขาเขาทำไมเพิ่นว่าขอไวไฟให้บ่ขอไวไฟให้บ่โอ้ยเจ้าเรียนมุก
อ๋อ ผม อ๋อผมก็น่ะ เออ เออผมก็เงินเออ ไม่ใช่อันนี้เพิ่นก็สิงงเลยเนาะ
เออข่อยก็งงเลยนะเอ้าขอไวไฟซื้อก็คือกี่ทีเทะสิดอกเออไปเฮือนข่อยก็เปิดเป็นร้อยคนบ่พัดมาข่อยก็บ่ได้มาคู่มือปานนั้น
อ๋อ
เขาให้อยู่ตัวเขา
เออขอไวไฟให้บ่หรือเลยเป็นรหัสเปิดโทรศัพท์เจ้าบ่ขอไวไฟให้บ่
ก็ก็ต้องถามเขาก่อนแหละว่าได้บ่ได้เนาะเราก็เออ
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เจ้าคือขอแนวนี้
ขอไวไฟให้บ่เหรอ
ปานไปขอน้ำอันอันศาลพระภูมิบ่โดดเว้ย
เออ โอ้ยขอไวไฟให้บ่
ไม่ใช่อันนี้เอ้ยมาน่าเฮ็ดแซ่บแล้วเด้อ
เออ
ขอไวไฟ
ขอไว้ซ้ายก็ขอ
เจ้าก็เล่นมุกข่อยก็รับมุกไปนำกัน
ขอในดอกนะขอในดอกปานนั้นเนาะ
เออ
โอ้เราให้อยู่เราบ่คิดถี่ดอกอืมเราว่าเออเอาโลดเราว่า
บอก โอ
อืม้
เออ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 เอาใช่ไหม
ว่ากันไป
ขอ
เออ
ว่ากันไปนะครับเนาะ
เออ
โอ้ยเนาะ
ขอไวไฟบ่ อืม
จะไปเล่นน้ำเฮียออดอยู่ข่อยต่อไป อืม เดี๋ยว
อานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับพี่น้องเอ้า
ครับผม
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
ผ่านไปครับแปดนาทีครับผมสู้ๆต่อไปนะ
ครับผม
นายเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ครับผม
อืม
<laughs>